หลังจากสวดมนต์เสร็จ ควรจะ นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเพื่อรักษาโรคภัย เมื่อสวดมนต์จบแล้วการทำสมาธิและแผ่เมตตาจะทำให้คุณเนี่ย ผ่อนคลายความเครียดทั้งกายใจช่วยให้อาการป่วยดีขึ้น วิธีปฏิบัติสมาธิเบื้องต้นให้นั่งขัดสมาธิหรือ ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหงายฝ่ามือทั้งสองขึ้น นั่งตัวตรงหลับตา ดึงสติมาอยู่ที่สะดือ ยุบหนอพองหนอเวลาหายใจเข้าให้ตั้งสมาธิหรือกำหนดจิตที่ท้อง เวลายุบเข้าก็ พอง ยุบหนอพองหนอเวลาหายใจเข้าพองหนอเวลาหายใจออกยุบหนอ ข้อสำคัญก็คือให้จับสติหรือจับสมาธิอยู่ที่หน้าท้องหรือสำหรับคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาสามารถกำหนดจิตได้ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก กำหนดสมาธิตั้งสติกำหนดจิตที่ลมหายใจเข้าหายใจออก เมื่อมีเวทนาก็ต้องบังเกิด ความทุกข์ มนุษย์เราก็ทุกข์ได้ตลอดเวลา ไปต่างจังหวัดคิดถึงบ้านคิดถึงลูกคิดถึงหลาน ไม่สบายไปนอนโรงพยาบาลคิดถึงบ้าน คิดถึงทรัพย์สินฟุ้งซ่านป่วยใกล้จะตายแต่ก็ฟุ้งซ่านเป็นห่วงทรัพย์สินเป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานเป็นห่วงทรัพย์สิน ความทุกข์จากโรคภัยแก้ได้ด้วยบุญท่านที่ทุกข์ใจ จากโรคภัยไข้เจ็บโรคมะเร็งโรคต่างๆนานา ที่ เกิดกับตัวเราในขณะนี้สืบเนื่องมาจาก กรรมที่ตัวเองทำในอดีตชาติหรือกรรมที่ทำในชาตินี้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่ ท่านเผชิญอยู่ณเวลานี้จะโรคประสาทโรคไบโพล่าโรคเครียดโรคซึมเศร้า ก็ล้วนมาจากกรรมที่เราเคยก่อไว้จะเป็นกรรมในอดีตชาติก็กลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ถ้าหากเป็นกรรมในชาตินี้ก็เกิดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ให้เงินคนไปทำแท้งหรือ เคยผ่านการทำแท้งมาหลายครั้งตรงนี้ถือว่าเป็นกรรม ส่งผลให้สุขภาพไม่ดีเจ็บไข้ได้ป่วย อาจจะป่วยด้วยโรคร้ายแรงที่รักษาได้ยาก หรืออย่างบางคนน่ะที่ ตรวจเจอเชื้อเอดส์แล้วก็แพร่พันธุ์เชื้อเอดส์ โดยไม่ใส่ถุงยางแล้วก็มีเซ็ก มี ขยันมีเซ็กกับคนจำนวนมาก แล้วก็ ไม่ใส่ถุงยาง แล้วก็ปิดบังความจริงว่าตัวเองเป็นเอดส์แล้วทีเนี้ย กรรมมันก็สนองทำให้คนคนนั้นน่ะต้องนั่งรถเข็น กลายเป็นคนพิการ ในขณะที่ว่าบางคนน่ะ เขาติดเชื้อเอดส์ก็จริงแต่ว่าร่างกายของเขาอ่ะมีภูมิต้านทาน คือคนที่ติดเอดส์แต่ว่ามีภูมิต้านทานเนี่ย ก็คือว่าระบบ immune ของเขาเนี่ย ทำงานดี คือคนบางคนน่ะมีเชื้อโรคเอดส์ในร่างกายก็จริงนะแต่ว่าระบบภูมิคุ้มกันของคนคนนั้นน่ะทำงานดี ก็ไม่ป่วยไม่เป็นอะไรเลย คือคนเป็นเอดส์บางคนน่ะระบบ immunity หรือระบบภูมิคุ้มกันน่ะระบบการสร้างเม็ดเลือดขาวระบบภูมิคุ้มกันน่ะทำงานดีเยี่ยมเขาก็ อยู่ในสภาวะที่จะไม่ตายเพราะโรคเอดส์แต่จะเป็นการแพร่พันธุ์ได้พวกที่เป็นเชื้อเอดส์อ่ะมันจะมีอยู่2กลุ่มไงกลุ่มที่เป็น พาหะ เขาเรียกพาหะกลุ่มที่เป็นพาหะก็คือว่า ในร่างกายของคนคนนั้นน่ะในร่างกายของคนคนนั้นน่ะจะมีเชื้อเอดส์อยู่ ในปริมาณที่น้อยมาก เพราะว่า ร่างกายของคนคนนั้นเนี่ยสามารถ สร้างเม็ดเลือดขาวและมีภูมิโรคเอดส์คนคนนั้นจะไม่ตายด้วยโรคเอดส์แต่ว่าเขาสามารถที่จะแพร่เชื้อเอดส์ เขาจะสามารถแพร่เชื้อเอดส์ให้ใครก็ได้ กลุ่มนี้เขาเรียกพาหะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผู้ป่วยชั้นดีก็คือว่าเมื่อติดเชื้อเข้าไปก็จะตายภายใน 3-4 ปีถ้ามียากินถ้าทานยาตรงเวลาหรือมียากินก็อายุก็อยู่ได้นานเป็น10 ปี ก็คือว่าคนที่ติดเชื้อเอดส์บางคนน่ะไม่จำเป็นต้องกินยาเพราะว่าเขามีภูมิคนที่ ติดเชื้อเอดส์บางคนน่ะไม่ต้องกินยาเพราะเขามีภูมิเม็ดเลือดเขาทำงานปกติไม่เป็นหวัดร่างกายแข็งแรง คือมันก็เป็นที่ เขาเรียกว่ามันเป็นที่กรรมอ่ะ อย่างบางคนน่ะไม่ได้เป็นคืออย่างบางคนเนี่ยไม่ได้เป็น โรคร้ายอะไรแต่อ้วน อย่างบางคนเนี่ยผอมแล้วก็คืออย่างบางคนเนี่ยผอม ผอมสวยผอมสวยหุ่นดี ผอมสวยหุ่นดีสุขภาพดีแล้วก็ชอบล้อเลียนชอบด่าคนอ้วนชอบล้อเลียนคนอ้วนชอบด่าคนอ้วนมันก็มีผลเหมือนกันนะ ก็สุดท้ายก็ป่วยเป็นโรคร้ายเยอะก็คือว่า โรคร้ายหรือโรคภัยไข้เจ็บอันนี้เนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากและมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แสดงออกภายนอก อย่างผู้ชายบางคนน่ะก็ภายนอกดูปกติมากเลยนะแต่ภายในเนี่ยเน่าเฟะ คือบางคนภายนอกอ่ะ ผู้ชายบางคนภายนอกอ่ะดูปกติ ภายนอกอ่ะดูปกติ แถมชอบล้อเลียนคนอ้วนด้วยนะแต่ว่าภายในอ่ะเน่าเฟะเพราะว่าสูบบุหรี่กินเหล้า สูบบุหรี่กินเหล้า ป่วยอ่ะ11โรค โรคกระดูกป่วยโรคเกาต์ป่วยโรคนิ่วป่วยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะภายนอกอ่ะไม่อ้วนหรอกแต่ว่าข้างในอ่ะ เน่าป่วยหลายโรค ป่วยหลายโรคมะเร็งอะไรแบบเนี้ยคือเขาบอกว่า สิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรอะสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรแสดงให้เราเผชิญเนี่ยสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรอะแสดงให้เรา เผชิญโชคชะตาหรือเคราะห์กรรมเนี่ยมันก็มาจากกรรมในอดีตของเราแบบล้วนๆอะ มันเป็นกรรมที่มาจากในอดีตเขาเรียกกรรมตัดรอนกรรมตัดรอนก็คือว่า ผู้หญิงที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงหน้าตาสวยรูปร่างดีกระโดดตึกตาย เครียดตกงานตกกระโดดตึกตายผัวทิ้ง ฆ่าตัวตายเครียดฆ่าตัวตายตกงานฆ่าตัวตายเครียดเรื่องโควิดฆ่าตัวตายคือมันเป็นสิ่งที่ ล้วนเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรเป็นหลัก โรคมะเร็งโรคเรื้อรังต่างๆโรคร้ายโรคเรื้อรังที่รักษาได้ยากต้องฟอกไต บางครั้งอ่ะมันก็มาจาก กรรม คนที่กรรมเยอะอ่ะเวลากินยาฆ่าเชื้อเข้าไปอ่ะด้วยอำนาจของกรรมอ่ะมันก็ทำให้คนคนนั้นอ่ะ เชื้อโรคอ่ะมันดื้อยาเชื้อโรคในร่างกายของคนคนนั้นอ่ะมันจะเกิดอาการดื้อยา เจ้ากรรมนายเวรยิ่งทวีความพยาบาทเครียดแค้นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรักษาได้ยาก คนคนนั้นน่ะจะต้องจมอยู่กับความทุกข์ หรือมีปัญหาต้องเจ็บไข้ได้ป่วย มีการเสียเงินเสียทอง เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรน่ะเขาจะมาแก้แค้นเราในสภาวะ องค์ประกอบที่เล็กที่สุดนั่นก็คือเชื้อโรค เจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปเชื้อโรคก็คือว่าด้วยอำนาจของแรงกรรมอ่ะมันก็จะทำให้เราอ่ะต้องไปติดเชื้อ ด้วยอำนาจของแรงกรรมอ่ะมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยต้องไปติดเชื้อโรคร้ายบางตัวที่ว่าตัวเราเองก็ นึกไม่ถึงว่าจะต้องมาติด วิธีการให้บุญแก่เจ้ากรรมนายเวรควรทำดังนี้ ผู้ที่ป่วยด้วยโรคมะเร็ง ก็ให้อธิษฐานโอนบุญเฉพาะเจาะจง เป็นการโอนบุญเฉพาะเจาะจงว่าบุญนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่ก่อให้เกิด การเจ็บป่วยด้วยมะเร็งปอด สุดแต่มะเร็งปอดหรืออะไรก็ตามพวกเชื้อมะเร็งเมื่อได้รับบุญแล้วขอให้เจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้น ยกภพภูมิที่สูงขึ้น จงหลุดจากสภาวะชั้นต่ำเดี๋ยวนี้ เมื่อเราหายแล้วเราจะทำบุญให้แก่พวกเจ้า ส่งชีวิตของเจ้าให้สูงขึ้นเรื่อยๆ พวกเจ้าจงเลิกอาฆาตพยาบาทจองเวรเราเสียที ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราจะตั้งตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม เลิกเบียดเบียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ขอส่งบุญที่เกิดจากการรักษา ศีลนี้ ขอส่งบุญที่เกิดจากการรักษาศีลนี้ให้แก่พวกเจ้าด้วย ค่ะ